โอ้โอละนอน้องฟังดีๆ เรื่องเครื่องดนตรีที่ครูกล่าวมา และอยากจะให้หนูๆจงตั้งใจฟัง มีความรู้มากมี โอ้โอละนอน้องฟังดีๆ เรื่องเครื่องดนตรีที่ครูกล่าวมา และอยากจะให้หนูๆจงตั้งใจฟัง มีความรู้มากมี
สวัสดีครับนักเรียน ต่อไปจะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาเรื่อง ลักษณะของเครื่องดนตรีไทย ไปพบกับเครื่องดนตรีไทยชิ้นแรกกันเลย ชิ้นที่ 1 ระนาดเอก มีรูปร่างคล้ายลำเรือ ด้านหัวและด้านท้ายมีรูปร่างโค้ง เกิดเสียงโดยการตี เป็นผู้นำของวงดนตรีไทย ชิ้นที่ 2 ฆ้องวงใหญ่ มีรูปร่างเป็นวงกลม ลูกฆ้องทำจากโลหะ มีทั้งหมด 16 ลูก เกิดเสียงโดยการตี ชิ้นที่ 3 จะเข้ มีรูปร่างคล้ายจระเข้ เกิดเสียงโดยการดีด มีสายทั้งหมด 3 สาย ชิ้นที่ 4 ขลุ่ยเพียงออ มีรูปร่างเป็นปล้องยาว มีรูบังคับเสียง 7 รู เกิดเสียงโดยการเป่า ชิ้นที่ 5 ซออู้ มีกะโหลกเป็นทรงกลม มีเสียงที่ทุ้ม เกิดเสียงด้วยวิธีการสี ชิ้นที่ 6 ซอด้วง มีกะโหลกทรงกระบอก มีเสียงที่แหลม เกิดเสียงด้วยวิธีการสี สำหรับวันนี้นักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ในเรื่องลักษณะเครื่องดนตรีไทยไปพอสมควรแล้ว ไว้เรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบาย